เมื่อลูกหลานของเราถูกกระทำละเมิดทางอินเทอร์เน็ตต้องทำอย่างไร พ่อแม่และผู้ปกครองต้องรู้ สวัสดีครับ ผมดรศิลาจากช่องวัคซีนป้องกันสารพันปัญหาเด็กดรศิลา พ่อแม่และผู้ปกครองทุกท่านครับ เมื่อลูกหลานของเราเนี่ยถูกคนร้ายกระทำละเมิดทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยซึ่งมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน สี่ วิธีการครับ หนึ่ง ครับ คนร้ายเนี่ยหลอกจะให้เงิน สอง ครับ คนร้ายเชิญเป็นดารา สาม ครับ คนร้ายชวนให้แก้ผ้า และ สี่ ครับ คนร้ายท้าให้เปิดกล้อง ซึ่งทั้ง สี่ อย่างนี้นะครับ ผมได้ทำคลิป short ไว้ให้ทุกท่านแล้วนะครับ ได้โปรดกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้พ่อแม่และผู้ปกครองทุกท่านนะครับ แจ้งความผ่านช่องทางออนไลน์ครับ โดยเข้าไปแจ้งความที่ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นะ จากนั้นนะครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะทำการสืบสวนครับนะเพื่อที่จับนะผู้กระทำความผิดนะครับ หรือคนร้ายทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยมาลงโทษตามกฎหมายต่อไป จึงขอฝากพ่อแม่และผู้ปกครองทุกท่านนะครับนะโปรดนะครับช่วยกันสอดส่อง ให้ความรักให้ความอบอุ่นนะครับ ดูแลลูกหลานของเรานะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยภัยจากโลกออนไลน์สำหรับลูกหลานของเราเยอะมากนะครับ ผมเชื่อมั่นในพลังบวกคุณ อย่าลืมนะครับ กดติดตามและกดถูกใจเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวท่านและลูกหลานของท่านครับ ขอบคุณครับ